ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม ซึ่งตรงกับแรม 4 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาพูดถึงดวงรายวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจาก เคหสถานอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามสิริมงคล ยามนี้ก็ถือว่าเป็นยามที่ดีกับตัวของเรา เราจะทำอะไรก็จะมีผลและจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเรา ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่เป็นสิริมงคลนั้นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่งจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของเรา แต่ถ้าหากว่าเราออกไป ในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล อันนี้ก็ถือว่าไม่ดีกับตัวเรา เราจะทำอะไรจะติดจะขัดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเราควรจะศึกษาหรือว่าก่อนที่เราจะออกจาก บ้านเคหสถานเราก็มาดูดวงชะตากันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร คำโบราณท่านก็มีตำราชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวกับเรา เราจึงมาดูกันก่อนว่าสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงฟันหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในวันนี้ท่านจะออกจากบ้านให้มีสีติดไว้บ้างจะเป็นการดี ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้การงานของท่านนั้นวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยหน่อย จะมีงานเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักและก็งานเบาถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็รู้สึกว่าจะต้องออกแรงมากในวันนี้ทำดีก็จะได้ดีกับตัวเราถ้าหากว่าเราทำงานไม่ดีอาจจะเป็นผลเสียกับตัวเราในวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้ก็ถือว่าดี มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะแง่งอนจะจู้จี้หงุดหงิดบางทีก็เปรียบเสมือนลิ้นกับฟันอาจจะกระทบกันได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีเหลือง สีเหลืองนั่นจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนถ้าหากว่าท่านลงทุนอะไร ในช่วงของวันนี้จะเป็นผลดีเป็นผลที่เรียกว่ามีกำไร ในวันข้างหน้าในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ก็รู้สึกว่างานของท่านนั้นจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านก็ไม่เป็นไรท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำงานได้อยู่แล้วมีพรสวรรค์ในเรื่องของการทำงานจึงไม่มีอุปสรรคอะไรในเรื่องการเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ในเรื่องของคนรักนั้นเขาก็เอาอกเอาใจดีในวันนี้ทำอะไรก็จะให้การปรึกษาหารือกันในเรื่องของการงาน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม สีครีมหรือสีฟันบุหรี่อันนี้จะดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านระวังทำงานอาจจะมีการโต้เถียงกันได้ถ้าหากว่าทำงานรวมกันหลายคนในวันนี้ให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้จะมีรายรับในช่วงตอนสายๆไปหาตอนบ่ายๆและพอถึงตอนเย็นท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเจอกันมานานแล้วที่คิดว่าจะแต่งงานกันวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนใจได้เพราะฉะนั้นท่านระวังไว้ดีสำหรับในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนขยันก็จะเป็นการที่เรียกว่าได้งานดีจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอีกในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็ถือว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของตอนเย็นๆก็เพราะในเรื่องของการงานเราตกลงกันไม่ได้จึงมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้การงานก็รู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าท่านทำงานทางค้าขายท่านจะขายดิบขายดีในช่วงของวันนี้การเงินการทองก็ถือว่ามีมาตลอดแบบว่าเป็นเงินหมุนเวียนคนนู้นหมุนมาให้คนนี้หมุนมาให้แบบนั้นท่านจะมีรายได้อยู่เสมอในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวัน วันพฤหัสในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายจะเป็นการดีในวันนี้ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในเรื่องของคนรักคนใคร่ คนรักคนใคร่ของท่านวันนี้ก็รู้สึกว่าเอาใจดีให้การปรึกษาหารือไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในเรื่องของการทำงานรวมกันความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นท่านระวังเขาไว้ ในเรื่องของการงานวันนี้ในเรื่องของการเงินก็รู้สึกว่าดีเป็นเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ท่านต้องระวังอาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรกันมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับในเรื่องการงานอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังเขาไว้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานใหญ่งานเล็กในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินการทองก็เปรียบเสมือนเงินหมุนเวียนท่านมีรายรับเดี๋ยวท่านก็ต้องมีรายจ่ายอีกเช่นเดียวกันคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็เอาอกเอาใจดีทำอะไรก็ให้การปรึกษา และหารือกันได้ในช่วงของวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราจนครบ7 วันก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี